สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel วรทิพย์แทรกเตอร์ ขายรถแทรกเตอร์มือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวหนูจะพามาชมรถแทรกเตอร์เข้าใหม่กันนะคะสำหรับตัวนี้เป็นยันม่ารุ่น EF 514MU MU ย่อมาจาก Manchester United นะคะ ก็เป็นรุ่นลิมิเต็ดแน่นอนนะคะ มีโลโก้แมนยูติดอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับตัวนี้ก็เป็นรุ่นอีกหนึ่งรุ่นเนาะที่ค่อนข้างฮิตเลยนะคะ ลูกค้าหลายท่านให้ความสนใจเนาะมาเมื่อไหร่ก็จะหมดตลอดเลยสำหรับตัวแมนยู51 แรงม้าตัวนี้นะคะ สวยๆเลยนะสำหรับตัวนี้สภาพสวยๆเลยนะคะ จดทะเบียนปีพ.ศ. 2560 มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะสำหรับตัวนี้ก็หน้าไมล์อยู่ที่ประมาณ 570 ชั่วโมงการทำงานเดี๋ยวหนูพาไปชมหน้าไมล์กันอีกทีนะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นมาพร้อมใบมีดดันดินหน้าอย่างที่เห็นเลย อุปกรณ์ด้านหลังเดี๋ยวหนูขึ้นรูปให้ชมนะคะ ตรงนี้เลยเป็นผานพรวนยี่ห้อ CMT ค่ะ ขนาด 6x24 นะคะ ตัวนี้ก็เป็น 6x24 บวก10 นะคะ เป็นของใหม่มือหนึ่งเลยนะ เป็นของใหม่มือหนึ่งเลย ก็ถ้าลูกค้าร้านเราเนาะซื้อรถของทางร้านเราไปนะคะ ก็จะได้ผานพรวนคุณภาพดีๆ แล้วก็เป็นของใหม่แบบนี้นะคะสำหรับบริษัท CMT เนี่ยเขาก็เป็นบริษัทที่ค่อนข้างแบบ ติดอันดับต้นๆเลยเนาะของประเทศไทยนะคะ เรื่องคุณภาพนะคะผ่าน CMT จากบริษัทชลบุรีเมืองทองนะคะ อันนี้ก็พาชมในส่วนของรถนะสำหรับคันนี้นะคะเป็นยันม่า EF 514MU ระบบขับเคลื่อนเป็น 4WD ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ รหัสเครื่องยนต์ของตัวนี้อยู่ที่ 4TNV88 แบบเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำค่ะ ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ 2,190 ซีซีนะสำหรับตัวนี้ ระบบเกียร์หลักเป็นเกียร์ Constant Mate นะคะก็ 9 เกียร์เดินหน้า 9 เกียร์ถอยหลังพวงมาลัย Power Hydrostatic ค่ะ ไมล์ประมาณ 500 กว่าชั่วโมงการทำงานนะคะ เบาะหลังคาเนี้ยบเลยเนาะสำหรับตัวนี้เช็คสภาพแล้วพร้อมใช้งานทุกจุดค่ะ เช็คสภาพแล้วพร้อมลุยงานได้ทันทีเลย พร้อมเอาไปส่งถึงบ้านคุณลูกค้าได้เลยนะคะ ก็สำหรับตัวนี้ด้วยอุปกรณ์ 2 ชิ้นเนาะใบมีดดันดินหน้าอุปกรณ์ด้านหลังได้เป็นผานพรวนของใหม่นะคะ อันนี้ให้ชมในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็จะมีโลโก้แมนยูติดอยู่ทุกตำแหน่งเลยนะคะ ขนาดที่พักเท้ายังมีเลยนะคะ โลโก้แมนยู นี่เลยหน้าไมล์นะคะ 570 ชั่วโมงการทำงานค่ะ สวยเนาะสภาพสวยๆเลย พร้อมใช้งานนะ มีการเก็บสีในส่วนของกระทะล้อนะสำหรับตัวนี้มีการเก็บสีบางจุดนะคะ ก็ในส่วนของกระทะล้อทั้ง4ด้าน แล้วก็มีการเก็บสีด้านหลังนะคะ อันนี้ให้ชมกระทะล้อนะคะ เก็บสีกระทะล้อเนาะแล้วก็มีการเก็บสีในส่วนของด้านหลังนะคะ สวยๆเลยพร้อมลุยงานได้ทันทีเลยนะคะสำหรับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 455,000 บาทค่ะ 455,000 บาทได้อุปกรณ์ 2 ชิ้น และพร้อมส่งฟรีทั่วไทยทุกจังหวัดนะคะ ไม่ว่าพี่ๆจะอยู่ที่จังหวัดไหนอย่างนราธิวาสเนาะทางภาคใต้เราก็ไปส่งมาแล้ว เหนือสุดอย่างเชียงรายหรือว่าภาคอีสานนะคะ เราก็ไปส่งให้ฟรีเลยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจ รับน้องยันม่าตัวแมนยูตัวนี้นะคะ ไปดูแลต่อนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0875734727 นะคะ เบอร์โทรศัพท์ก็เดี๋ยวหนูขึ้นด้านล่างนี้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ID Line ของหนูเนาะ สามารถทักทายกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ ร้านเปิดทุกวัน 365 วัน ไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์ทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ก็ถ้าพี่ๆท่านใดไม่สะดวกที่จะเดินทางมานะคะ ติดโควิด ติดภารกิจอะไรต่างๆ สามารถที่จะโอนมัดจำมาจองได้ 1-2 หมื่นส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางพร้อมรับรถนะคะ ทางร้านเราก็มีหน้าร้านจริงๆ แน่นอน ส่งสินค้าจริงได้สินค้าชัวร์มีหน้าร้านเด่นชัด ประสบการณ์ขายมากกว่า 10 ปีนะคะ เดี๋ยวหนูจะฝาก Facebook ไว้ด้วยเนาะ Facebook วรทิพย์แทรกเตอร์กำแพงเพชรด้านขวานี้นะคะ แล้วก็เป็น Facebook หนูด้วยนะคะ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจสินค้าอื่นๆเพิ่มเติม ทางร้านไม่ได้มีแค่ยันม่าคูโบต้าอีเซกิอุปกรณ์ต่อพ่วงทั้งมือ 1 และมือ 2 ก็มีจำหน่ายนะคะ ก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยเนาะสำหรับตัวนี้ EF 514MU 455,000 บาทนะคะ พร้อมส่งฟรีทั่วไทย ราคาพูดคุยกันได้นะ ราคามาต่อรองพูดคุยกันได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยเนาะ แล้วก็ YouTube ช่องนี้นะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ยอดผู้ติดตามถึง 4,000 คนแล้วนะคะ ลืมบอกไปนะคะ ทางร้านเรามีบริการรับตีเทิร์นด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะนำรถเก่าของพี่ๆมาตีเทิร์นเป็นรถของทางร้านเราได้นะคะ รับตีเทิร์นด้วยนะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่ดูกันมาถึงจนจบนะคะ คลิปนี้ยาวพอสมควรเลยสำหรับวันนี้เดี๋ยวจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ